สีสันสดใสมากอะ เราดูเจ้าตัว
เด็กแบกไปน้องรูปหล่อเข้ามานั่งจอจีบฉันตั้งนาน ทราบมาว่าเธอแต่งงานแล้วมีแมวขอบคุณมากคอยห่วงซ้ำมานั่นเลยแฟนหนูไม่เอาคนมีแฟน จะควงแขนก็กลัวแฟนเธอ หนูไม่เอา กลัวแฟนเธอ แต่แฟนเลิกมาหน่อยก็ดี เล่นแบบไปน้องยอดหนุ่มเป็นเจ้าหนุ่มคุณจำไม่ได้ที หุ่นดีหุ่นดีมากดีแม่มาเสียทีมีแฟนห่วงเดิน หนูไม่เอา คนมีแฟน จะควงแขนก็กลัวแฟนเธอ หนูไม่เอา กลัวแฟนเธอ แต่มีเงินนี่สิคิดก่อน กลัวแฟนเธอ หนูไม่เอา ไม่ต้องเชิญ แต่มีเงินนี่สิคิดก่อน มาสิกระแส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 เข้ามาสิ เยอะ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรักหากคุณใจคอแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็พอดีไกลเข้ามานิด บิดเข้ามาสิถ้าจะรีรักสาวต้องก้าวไว้ลูกมาถอนนะถ้าจะให้หวานปล่อยให้ความรักคลายหวานขึ้นมาได้หากคุณชอบฉันให้มาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในค่ำคืนเยอะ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิเยอะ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ เอาจบแล้วเหรอ ยังไม่รู้เรื่องเลยจบ ซ้อมใหญ่มากจบแล้วจบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ จบแล้ว กี่โมง โอ้ย 8:30 ยังไม่หนีเลยอ่ะ อีกเพลงไหม อีกเม็ดเล่ไหม อีกเม็ดนะฮะไหวเหรอ เอาน้ำก่อนไหมขอน้ำให้สาวๆสักหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวกินน้ำให้ฟัง นะคะเดี๋ยวมีเม็ดเล่สตริง ความจริงหมดแล้วปกติเล่นชั่วโมงหนึ่ง45 ถึง 60 นาทีแต่นี้เกินแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเล่นให้ นะคะเล่นให้ทุกคนเลยน่ารักมากดีใจนะคะที่มายืนดูเดี๋ยวขออนุญาตโกยนมก่อนแป๊บนึง ซ้อมด้วย เดี๋ยวซ้อมมา2 อาทิตย์ได้แค่นี้แหละ พยายามมากไปกับเรื่องเต้นนี่ต้องบอกเลยโอ้ไม่มีทักษะมากทักษะ แท้แท้ มาขอบคุณมากขอบคุณครับมาให้ชื่ออะไรครับ ติวเตอร์ขึ้นมาบนเวทีได้ไหม ติวเตอร์ ติวเตอร์ ไม่มาหน่อยเหรอ เดี๋ยวก่อนถ้าสมมติว่ามีผู้ชายไม่ว่าวัยใดก็ตามเอาน้ำมาให้คุณดื่มใส่หลอดมาที่ในขวดของคุณหรือในแก้วของคุณ มันจะเป็นวิธีที่ดีมากถ้าคุณจะทำตัวมีมารยาทแล้วก็น่ารักนะคะโดยการกินแบบให้มันเซ็กซี่ไม่ดูมุมมามดูเป็นกุลสตรียกตัวอย่างเช่น บิดหน้าสวยๆเดี๋ยวก่อนขาจ๋านี่ขอโทษที่ปากปั๊มไว้ด้วย คุณค่ะใส่มาตั้งนานลืมถอดหญิงลี โอเค หลอดอยู่ตรงนี้ เวลามีหนุ่มมาให้เราก็ชายตามลงหลอดเล็กน้อย เพื่อเป็นจริตจะก้าน หลังจากนั้นก็ดื่มเอาปากไปพงับหลอดเบาๆแบบนี้ค่ะ ขอบคุณนะติวเตอร์ อุตส่าห์นะมาให้ขอเสียงปรบมือให้ติวเตอร์ด้วยค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเล่นเมดเล่ อีกหนึ่งชุด นะคะเป็นเมดเล่เพลงสตริงเป็นยุค 60 70 แต่ว่า ถ้าเป๊กจะถอดกระโปรงออกเดี๋ยวกางเกงเป๊กมันจะดูสั้นงั้นเป๊กใส่กระโปรงตัวนี้ไว้นะคะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับสาวๆของเป๊กด้วยค่ะ มา หนุ่ยโกรธใครปะเนี่ย อ๋อไม่ได้โกรธหน้าเป็นอย่างนี้เอง หน้าอย่างเงี้ย เวลา นี่ไม่ได้โกรธนะคะหน้าเฉยๆพร้อมแล้ว ถามว่าดิฉันตะโกนทำไม ดิฉันก็ไม่รู้ แต่คิดว่าการตะโกนจะทำให้พลังของเป๊กส่งไปถึงคุณที่ดูเป๊กอยู่นะคะถ้าเป๊กแบบพร้อมนะคะ ทุกท่านคะ ทุกท่านพร้อมคะ มันก็จะดูไม่คึกคักถ้าอยากเป๊กตะโกนว่าทุกท่านคะ ทุกท่านพร้อมไหมคะ เป๊กเองก็พร้อมเช่นกันค่ะพร้อมแล้วมาสนุกกันกับเมดเล่ชุดนี้ค่ะ 60 70 มา ชอบมากที่จะบอกว่ารัก ก็ชอบมากไง ฟังตั้งนาน มันพูดยากยากที่สุดเลยรู้ จะแค่พูดพูดก็ยังรักกัน รู้ว่าเธอนั้นรักกันจริง รู้ว่าเธอนั้นยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปกับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยอย่างนั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังก็อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอนั้นยังรักกันอยู่ พูดว่าเมื่อเธอบอกอย่างนั้น มันซาบซ่านเมื่อได้ยินทุกที มันพูดยากพูดลำบากตรงไหน จะพูดง่ายพูดให้ฟังสักที รู้ว่าเธอนั้นรักกันจริง รู้ว่าเธอนั้นยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปกับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยอย่างนั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังก็อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอนั้นยังรักกันอยู่ ขอเสียงพวกเราหน่อยค่ะ ขอมอนิเตอร์อีกหน่อยได้ไหมคะลุงขอบคุณค่ะ มันเลยไม่เหมือน มันก็หลายใจพอเราไปรักแล้วเราเวียนหัวมา เราก็แล้วปีกมันบางใส ชอบรักหวานแล้วก็เที่ยวเอง คำคำไม่นอนร้องไปมาร้องเพลง มีสายทุกเพลงมีทุกชื่นใจ ทำตั รู้ไหมไม่มีปัญหา ตั้งหน้าตั้งตาทำได้ทุกอย่าง เจ้ารู้ตัวต่างที่กันรักกัน นิสัยของมันยาวมันยิ่งใหญ่ มีตัวแมลงอีกเป็นพันล้าน เดินเดินกันกลางบินก็บินได้ มีตัวแมลงโลกจะมีสีสันแต่งตามคืนวันให้สดใส แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายรู้ไปก็รักรักมันทุกตัว แมลงไม่เหมือนเป็นเรื่องหลายใจพอเราไปรักแล้วเราเวียนหัว แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมาย รักรักมันทุกตัว แมลงไม่เหมือนเป็นเรื่องหลายใจพอเราไปรักแล้วเราเวียนหัว แล้วก็โยน เต้น แล้วก็โยน เต้นโยนแล้ว โยน โยนต่อด้วยโยนต่อด้วยเอาโยนกลับ เต้นแล้วก็โยน โยน โยนมาโยนมา โยน โยนกลับมาโยนกลับมา เล่นไม่ดูอายุ ปกติเล่นก็คือจะมีเลเซอร์ แต่วันนี้เอาเลหลังไปออก โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอให้ถึงใจโอ้ยฉันเหงาจะตายเธอมาเลี้ยวลาไหนอยู่ไหนว่าเราแต่ทำไมไม่เทคแคร์เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอ คุยแต่ก็เธอเชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะแต่ไปสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าว่าขี้เหงาที่อยากเจอ โอ้ยคิดถึงสักนิดหากยังคิดจะซึ้งกันโอ้ยยิ่งคิดยิ่งหวั่นเธอจะหายไปรู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจที่ยังจะคิดไปไกลเธอไม่รักกันอยู่ๆและอยากเธอจะขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะออกมาตรงนี้ได้ไหม ถ้าขอเสียงปรบมือให้นะคะเอริก้า มา มาเลยมาเลยมาเลย นะคะ เอาจบ มามามา นะคะแต่ไปสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดจริงๆเลยเห็นตั้งหลายคนน่ะกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าว่าขี้เหงาแค่อยากเจอ ไม่จบ โอ้ยคิดจริงๆเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าว่าขี้เหงาแค่อยากเจอ เอาสาวๆอยู่ก่อน เอาล่ะ เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมคะ มาร้องเพลงดีมา โหนี่เต้นจนหัวนมตีกันปับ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  วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยขอบคุณจริงๆนะคะก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณนะคะไปทางเอริก้าวิวก่อนนะคะถ้าไม่มีเอริก้าวิวนะคะจะไม่มาอยู่ตรงนี้ได้เลย คือเอริก้าวิวเอาศิลปินมาให้พ่อแม่พี่น้องชาวพระรามสองได้สนุกได้มีเสียงหัวเราะได้สร้างสรรค์เอาวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับเอริก้าวิวค่ะ อยากมีทาวน์โฮมดีๆไว้อยู่อาศัย นะ ดิฉันแนะนำเอริก้าวิว นะคะเอาล่ะ วันนี้ถ้าเกิดยังไม่อิ่มหนำยังไม่จุใจนะคะสามารถตามไปพบกับเป๊กได้ที่โรงแรมดุสิตพัทยา รอบ2 ทุ่ม และ Walking Street รอบเที่ยงคืน นะคะสาย3รอบตี 4 ตี 10ไปกินข้าวต้ม ให้กินอะไรบ้างเลยเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลยวันเนี้ยอ่ะโอเควันนี้เราไปก่อนแล้วขอให้ท่านมีความสุขนะคะเขาบอกว่าสุขใดไม่เท่าจิตใจเราเบิกบานนะคะยิ้มเข้าไว้มนุษย์เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นจงสลัดทุกข์แล้วปลื้มสุขนะคะชีวิตจะดีขึ้นขอให้ท่านเจริญสุขเจริญมิตรเจริญธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเป็กกี้คะ
โรยเอาพี่ไปด้วยเอาพี่ไปด้วยพี่ไม่ได้มารยาทดีหรอกตะคริวแดกขาพี่นะพี่ตั้งเยอะ
เนื่องจากพี่เป็กกี้คะเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะคะ
ค่ะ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 
พี่ขโมยบันไดหนูไปค่ะ
อ๋อ ไม่มีบันไดอ๋อโอเคขอโทษ
ชอบขึ้นแบบนี้นะคะ
อ๋อ พี่ก็คิดไม่ได้ว่าต้องขึ้นแบบนี้นะเก่งมากสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เป็กกี้คะ เดี๋ยวเสียเคงเรามีดอกไม้สวยๆมอบให้เนื่องจากโห ถล่มทลายผู้คนหนาแน่นมาก
ถล่มทลายถล่มทลาย
พิธีกรชายเราบอกว่าเคยเจอพี่เป็กกี้งานก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้วก็ เฮงมากๆแบบว่ามันฮาสุดชีวิตวันนี้เสียเคงเลยจะขอมอบดอกไม้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับพี่เป็กกี้ศรีธัญญาเป็น
เดี๋ยวทุกท่านนะคะอย่าเพิ่งกลับนะคะก็มาดีแล้วเดี๋ยวพอรับปุ๊บเดี๋ยวพี่ก็จะหันแล้วก็จะโยนแบบนี้นะคะ ที่ได้รับดอกไม้ช่อต่อไปก็จะโชคดีได้แต่งงานเหมือนเป๊กกับเสียเพลงนี้
ได้แต่งงานกันแล้วก็จะได้รับเชื้อแบบนี้กลับบ้านไปด้วยนะคะ
รอเล่นรอเล่น
ครับ
ขอบพระคุณมากนะคะที่วันนี้นะคะเลือกให้เป๊กนะคะได้มารับใช้เอริก้าวิวนะคะแล้วก็ได้มารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวพระรามสองนะคะดอกไม้ก็ชอบนะคะเสียคะนะคะไม่ปกติไปงานไหนเนี่ยไม่เคยได้ดอกไม้เลยนะคะ
ไม่เคยเลยดอกไม้ช่อแรกเลยนะคะพี่
ปกติ ไม่เคยได้ดอกไม้เลยจริงๆปลื้มใจมากวันนี้ต้องบอกเดี๋ยวมีกล้องสำนักงานข่าวฟ้ามีตาคนคนคนกบนกกะลาคนอวดผีอะไรเดี๋ยวถ่ายเป๊กให้หมดนะคะเพราะว่าบอกแล้วไม่เคยได้ดอกไม้เลยปกติไปงานไหนได้แต่แบงค์พันแบงค์ 500
ครับ โอ้
เอา
พี่เป๊กคะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเลย
แล้วเอาแบงค์พันมาพับเป็นดอกกุหลาบ
ว้าย
เดี๋ยวนี่ไม่ดี
เราเล่นเอาดอกกุหลาบนี่แหละพี่ชอบเพราะว่าปกติพี่ได้แต่ดอกไม้จันทร์นะขอบคุณมากขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงให้กับคุณเบกกี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่เป็กกี้ศรีธัญญาแล้วก็ทีมแดนเซอร์และทีมงานทุกคนด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะวันนี้เอริก้าวิวของเรามอบความสุขทั้งเสียงเพลงทั้ง entertainment ความตลกความสนุกสนานสุดยอดจริงๆเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่ คือโอ้โหอารมณ์มาเต็ม inner ล้นเหลือพลังงานเหลือเฟือนี่คือเราเริ่มมาตั้งแต่เราปล่อยคิวพี่เป็กกี้ตั้งแต่บ่ายเที่ยงครึ่ง
ครับ
เวลาเกือบบ่ายสองคนอะไรทั้งพูดทั้งเต้นทั้งแบบเกินชั่วโมงนะคะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสินะฮะ
เอาแรงมาจากไหนถอดแบบตรงไหนคะ
แกจัดเต็มให้ตลอดเจอกันกี่ทีนี่คือแกจัดหนักจัดเต็มตลอดนะฮะ
จัดเต็มดอกไม้ก็ดีนะคะเสียยิ่งปลาอันนี้ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะเสียบอกเย็นนี้ถ้าไม่มีอะไรทานจับนึ่งซีอิ๊วได้เลย
ครับ <laughs> อันนี้แถมให้ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เบกกี้มากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาขอเสียงปรบมือให้กับเอริก้าวีหนึ่งรอบวันนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาอยู่รอดูเป๊กสวัสดีค่ะ
ขอบคุณเสียงด้วย